แนวคิดในการออกแบบตราสัญลักษณ์เกิดจากการนำสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งมีพระธาตุพนมเป็นตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัย โดยโครงสร้างหลักจะเป็นเลข 60 อันหมายถึงการครบรอบ 60 ปี โดยด้านบนเลข 60 จะมีลักษณะของซุ้มประตูของพระธาตุพนมมีความหมายว่า เป็นประตูที่พร้อมเปิดเพื่อก้าวสู่ 60 ปี เลข 6 จะมีดีไซน์เป็นหัวพญานาค ตามด้วยหางพญานาคอยู่ทางฝั่งเลข 0 โดยมีความเชื่อว่าพระธาตุพนมมีพญานาคคอยปกปักรักษา ก็เปรียบเสมือนพญานาคที่เป็นครูอาจารย์ในรั้วมอดินแดง คอยดูแลสั่งสอน และอุ้มชูให้ศิษย์มอดินแดงเจริญก้าวหน้า และสูงส่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สีที่ใช้จะเป็นสีแดง จะเป็นสีที่บ่งบอกความเป็นตัวตนของมหาวิทยาลัยขอนแก่น หรือมอดินแดงได้เป็นอย่างดี ตามมาด้วยสีทองที่มีความหมายว่าเป็นความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง เปรียบเสมือนมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ได้พัฒนามา และเจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องในทุกด้าน จึงเป็นที่มาของคำขวัญว่า แสงสว่างแห่งปัญญา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ดินแดนคุณธรรมตระหง่านล้ำ 60 ปี
60 years Khon Kaen University.